ตัวที่สี่ก็ CPALL อ่าโอเค
อืม
CPALL เนี่ยเราจะเห็นได้ว่าเมื่อวันก่อนนะเบิร์ตงบของงบของเอ่อ ซี พี Extra ซึ่งเป็นบริษัทลูกใช่ไหมครับ ซี พี Extra เนี่ยเป็นเจ้าของ
อืม
Makro แล้วก็ Lotus เอ่อ ซี พี Extra เนี่ยงบออกมาแล้วไม่ดีเลย คือรายได้หดกำไรหดเออประมาณนี้อ่าทีนี้
อืม
เมื่อวานนี้ครับเมื่อวานนี้เมื่อวานนี้ ซี พี เอ็กซ์ นะก็ราคาร่วง แปดถึงเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยเออร่วงหนักมาก
อืม
ร่วงหนักมาก ทีนี้มันก็ทำให้ CPALL เนี่ยราคาร่วงไปด้วยเพราะอะไรเพราะมันเกี่ยวข้องกันไงใช่ไหมเพราะแม่ลูกกันไงนึกออกไหมอ่ะประมาณว่าลูกแย่แม่ก็ต้องต้องแย่ตามไงเพราะว่าลูกมันมีผลต่อแม่ด้วยไงนึกออกไหมเนี่ยแต่ปรากฏว่าเมื่อวานตอนเย็นเนี่ย CPALL เนี่ยประกาศงบเนี่ยก็ปรากฏว่าดีมากอ่า outperform เลยวันนี้ก็ทำให้ CPALL เนี่ยเด้งกลับมาได้หน่อยหนึ่งประมาณนี้นะก็เบื้องต้นเนี่ยจะเห็นภาพว่าจริงๆที่มองว่า CPALL เนี่ยน่าสนใจเพราะว่า CPALL เนี่ยที่หลักๆคือตัวเซเว่นนะครับคือสินค้าในข้อสินค้าจำเป็น เอฟ เอ็ม ซี จี แล้วก็เป็นสินค้าที่มันเป็น value for money อ่ะ value for money อ่ะถูกต้องไหมครับคือจะเห็นว่าอาหารเนี่ยนะของกงของกินแม้แต่อาหารที่เป็นแบบเป็นข้าวเป็นมื้ออาหารจริงๆอ่ะราคาก็ไม่แพงตอนหนึ่งมื้ออ่ะเออสี่สิบห้าสิบบาทเนี้ยซื้อได้ยังมีซื้อได้อยู่ถูกต้องไหมครับนะในขณะที่ข้างนอกเซเว่นจริงราคาก็ไม่ใช่น้อยถูกต้องไหมก็ห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบก็ว่ากันไป
อืม อืม อืม
whatever อย่างเงี้ยประมาณนี้ก็ทำให้เห็นภาพว่าพี่มองว่าธุรกิจแบบนี้เป็นธุรกิจที่แข็งแรงมากๆแล้วปีนี้กำไรสุทธิเนี่ยของ CPALL ของเซเว่นเนี่ยก็ all time high all time high
อือฮึ
อ่าแล้วทีนี้อนาคตเป็นยังไงอ่านะครับข้อแรกเนี่ยพี่มองว่าเซเว่นเนี่ยยังมี plan ขยายสาขาปีละเจ็ดร้อยสาขาอยู่เจ็ดร้อยสาขาต่อปีซึ่งเจ็ดร้อยสาขาต่อปีเนี่ยก็เท่ากับเทียบเท่านะครับกับประมาณเป็นการเพิ่มขึ้นของสาขาเนี่ยประมาณปีละ
อืม
สี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีสอง same store sales growth แข็งแรงมากแข็งแรงมากต้องยอมรับก่อนว่าไตรมาสสามเนี่ย same store เนี่ยของเซเว่นก็ติดลบนะก็ติดลบนะ
อืม
แต่เมื่อกี้ถ้าเบิร์ตจำจำได้เนี่ยเมื่อกี้ที่เราให้ฟังว่าร้านอาหารอย่างโอกระจูเงี้ย
อืม
same store เนี่ย คิว สาม ติดลบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
อืม
หนักสุดๆ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ น่ะร้านเดิมอ่ะไม่น้อยนะลูกค้าหายไปยี่สิบเปอร์เซ็นต์
อืม
น่ะถูกต้องไหมเบิร์ตเยอะมากนะแต่เซเว่นครับอ๋อเพราะว่ากำลังซื้อมันหดไงเบิร์ตพอกำลังซื้อมันหดปุ๊บเนี่ยเขาจะลดสินค้าพรีเมียมก่อนไงเลยแต่
เพราะอะไร? อืม
เซเว่น อีเลฟเว่น ครับ same store ติดลบ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ คือมันยืนอยู่ได้บนบนฐานของเศรษฐกิจที่มันไม่ค่อยดีอ่ะเออ
อืม
ไม่ค่อยดีอ่ะก็ยังยืนแข็งแรงอยู่ได้ราคาหุ้นจริงๆแล้วดูเหมือนลงนะแต่จริงก็ลงไม่เยอะเมื่อวานเนี่ยที่เอ่อ ซี พี เอ็กซ์ ลง เก้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย CPALL ลง สามเปอร์เซ็นต์ แล้ววันนี้ก็บวกตีกลับขึ้นมาหน่อยหนึ่งแหละอย่างเงี้ยเออให้เห็นภาพว่าราคามันก็ค่อนข้างแข็งแรงเห็นภาพไหมครับอ่าแล้วก็ประเด็นที่สองเนี่ยนะครับก็หนึ่งคือเป็นสินค้าจำเป็นใช่ไหมครับนะของ
อืม อืม
CPALL นะสองเนี่ยพี่มองว่าเขาขยายสาขาต่อเนื่องใช่ไหมฮะสามเนี่ย same store เนี่ยค่อนข้างแข็งแรงนะคือจะแบบจะแฟลตก็ไม่มีปัญหาหรอกประเด็นที่สี่ของ CPALL เนี่ยพี่มองว่านักท่องเที่ยวมาเหมือนกันอ่าเหมือนกันเลยนักท่องเที่ยวเนี่ยมีสัดส่วนในการที่จะช้อปปิ้งจับจ่ายใช้สอยเนี่ยในร้านเซเว่นเช่นเดียวกันใช่ไหมครับซึ่งถ้าปีหน้าเนี่ยฟื้นตัวเนี่ยเซเว่นได้ประโยชน์ด้วยนะประเด็นที่ห้าก็คือเป็นเรื่องของใช้หนี้ใช้หนี้อ่าเพราะเซเว่นตอนนี้อย่างที่เราทราบกันว่าเขา
อืม อืม
CPALL เนี่ยเขามีหนี้นะอยู่หลายแสนล้านหลายแสนล้านนะซึ่งหนี้ก้อนนี้ก่อให้เกิดตัวดอกเบี้ยจ่ายเนี่ยปีนึงเนี่ยประมาณ
อืม
หมื่นปลายปลายล้านอ่ะ เกือบสองหมื่นล้านต่อปีนะ
อืม อืม
ทีนี้ลองนึกภาพดูว่าตอนนี้กำไรเขาเนี่ยสองหมื่นกว่าล้านนะทั้งปีนะสองหมื่นกว่าล้านสองหมื่นห้าเลสเซลสองสี่สองห้าแล้วกันนะประมาณนี้เพราะเลยไม่รู้ คิว สี่ นะ สองหมื่นสี่สองหมื่นห้าพันล้านนะครับแล้วก็จ่ายดอกเบี้ยเนี่ยเกือบสองหมื่นล้านอะ
อืม อืม
ถ้าเงินกู้หมดเนี่ยมันจะไปไหนได้อะนั่นแปลว่ามีโอกาสที่กำไรจะเพิ่มขึ้นหนึ่งเท่าตัวเนี่ยในอีกแบบเจ็ดถึงสิบปีข้างหน้าสบายๆเห็นภาพไหมนี่ก็คิดเป็น return นะประมาณแปดถึงสิบเปอร์เซ็นต์ต่อปีนะ
อ้าวเดี๋ยวนะ จ่ายดอกเบี้ย สองหมื่นล้านแล้วก็ ก็จ่ายปีเดียวก็หมดแล้วสิ
ไม่นั่นดอกเบี้ยเบิร์ด นั่นดอกเบี้ยดอกเบี้ยจ่ายปีนึงดอกเบี้ยน้องแต่ว่าเงินต้นหลายแสนล้านน้อง
อ๋อ อ๋อ โอ้โฮ
อ่าอ่าอ่าครับครับอ่า
เออ ครับ
ครับประมาณนี้